หนูหิน อินโนนหินแห่ตอนคุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือ เออ อีแม่ สิไปไส
สิไปขุดปูหาเขียดเขาไง
เป็นหยังคือไปแต่เช้าแท้
ไปแต่เช้าสิได้บ่ฮ้อนแดด ก่อนเที่ยงกะเมือ
ข้อยไปนำเด้อแม่เด้อ
เออ ไปกะไป ถือคู่นี่ไปนำ
เย้ ไปเอาหมวกก่อน
<laughs> เร็วๆเด้อมันสิสวย สวยแล้วมันสิฮ้อน
ไปขุดปู มันอยู่ไสแม่
หน้านี่หน้าแล้ง พอน้ำในนาแห้ง ปูที่มันเคยอยู่ในนา มันก็ขุดรูอยู่ มันสิอยู่ไปจนฮอดฤดูฝนอีกเทื่อ ถึงสิออกจากรู
แล้วมันกินอีหยังแหละอีแม่ ถ้ามันบ่ออกมาจากรูเลยตั้งนาน
มันอดได้ เพราะมันขุดรูลงไป ในรูก็สิมีน้ำอยู่ ปูมันก็คล้ายกับกบนั่นล่ะลูก พอฮอดหน้าร้อนก็ลงรูจำศีล เพราะฉะนั้นกบหรือว่าปู หน้าแล้งมันก็สิมันเป็นพิเศษ
โอ้ แล้วเฮาสิเอาปูไปเฮ็ดหยังกินล่ะอีแม่ มันจั่งสิแซ่บ
เอาไปจี่ เอาไปลาบก็แซ่บเบิดนั่นล่ะลูก หรือสิเอาไปหมก ไปอุ หรือว่าสิเอาไปดองก็ได้
เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บแม่นบ่
นั่นแหละ เฮ็ดอิหยังกินก็ได้ แต่ปูมันมีเนื้อน้อย ส่วนใหญ่ก็สิอุกินจี่กิน หรือว่าดองก็แค่นั้นล่ะ ง่ายๆ ทุ่งนาหลังฤดูเก็บเกี่ยว แห้งแล้งเร็วขนาด กว่าสิหารูปูเจอจักรูก็ยากลำบากหลาย ขุดไปขุดมาก็เจอแต่รูเปล่าก็มี <sighs> เมื่อยแทบตาย จกรูจนก้นโด่ง โชคดีแน่ก็อาจสิมีกบซ่อนอยู่ในรูปู แบบรูนี่เด้
ฮะ แม่ขุดปูได้กบติ เย้ อีแม่เก่งขนาดเลย ข้อยอยากกินปิ้งกบ ขุดอยู่นาน ได้ปูรวม10 โต ได้กบโตหนึ่ง กบอยู่ในของ ปูอยู่ในคุ แม่เอาใบไม้ใส่คุกันแดด เดี๋ยวกะปูมันสิตายก่อนฮอดเฮือน
หึ เสียงพระตีกลองเพลแล้ว เมือบ้านได้แล้วไป ฮ้อน ย่างเร็วๆย่างเร็วๆหนูหิ่น หิวข้าวบ่นี่
หิวอยู่ อุ้ยฮ้อนตีน เออ ปูหนีบมือ อีแม่อีแม่เอาออกให้ข้อยแน่ คุณแม่คะปูน้อยหนีบมือ <laughs>
จกไปจับมันเฮ็ดหยังล่ะลูก เฮ้ย อยากเล่นแต่ก็บ่ระวัง
<laughs> มาฮอดเฮือน ทั้งฮ้อนทั้งหิว แม่ก่อไฟเอาปูตัวใหญ่ๆใส่เข้าไป
ใส่ในขี้ไฟ
บ่นานก็เหลืองอ๋อยส่งกลิ่นหอม หอมแท้อีแม่ แม่เอาปูจี่มาวาง แล้วก็แกะกระดองออก ข้างในสีเหลืองมันย่อง แม่เอาเกลือโรยลงไปในกระดองปูพอประมาณ ข้าวเหนียวปั้นน้อยๆจ้ำลงไปในกระดองปู
เอ้า เอ้า อ้าปาก อ้าม แซ่บบ่
อื แซ่บหอม มัน จิ้มสองสามเทื่อก็แห้งเบิดกระดอง แม่เอาอีกเอาอีก ปูนามีเนื้อน้อยเพราะโตน้อย หนูหิ่นมักกินมันในกระดองปู ให้พ่อแม่กินแต่เนื้อแซ่บ อุ้ย
เอ้า ค่อยๆลูก จ้ำจนกระดองแตกแล้ว
อีแม่ มื้ออื่นไปขุดกะปูอีกเนาะเนาะเนาะ
ห้วย ขุดทุกมื้อมันเมื่อยเด้ลูก
<sighs> คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย พ่อแม่หาอิหยังให้กินก็แซ่บแซ่บพ่อใหญ่ขึ้นกลับไปหากินเอง เป็นหยังมันคือบ่แซ่บคือแต่ก่อน ทั้งที่มันก็ปรุงอย่างดี
ก็เดี๋ยวนี้อยู่ดีกินดีแล้วนี่ มีเหรอของกินอย่างนั้นน่ะ
หืม นี่แหละค่ะภูมิปัญญาชาวบ้าน ความทุกข์ยากความบ่มีจะกินเฮ็ดให้คนอีสานกินได้แทบทุกอย่าง ความอดอยากความหิวนั่นแหละค่ะคือความแซ่บถ้าพอมีพอกินบ้างก็ได้กินเนื้อกินไก่ไผน้อสิอยากไปกินแมงหมอกแมงไม้กะปอม แม่นบ่คะคุณมิวคะ
อยากลำบากอีกไหมล่ะ